กับการมาร่วมกับพี่แอนค่ะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
อ๋อดีใจดีใจจริงๆแม่เขาน่ารัก <laughs> ไหนแม่
ยากไหมคะพี่แอนสำหรับการทำ
ยากค่ะ ก็ก็เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะ เราเพิ่งรู้ว่าการทำเสื้อผ้ามันมันต้องเล่าเรื่องราว มันต้องมี inspiration มันต้องมีทุกอย่าง มี mood tone มีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะผลิตออกมาแต่ละตัว
พี่แอนได้ในใน inspiration มาจากอะไรยังไง
ก็ความที่จริงๆ อยากให้มีเสื้อผ้าที่สามารถเท่ แล้วก็ friendly แล้วก็สามารถใช้ใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ mix and match ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีความเข้ากับทางแบรนด์ที่เป็น
ซึ่ง ใช่ ซึ่งซึ่งแบรนด์เขาก็มี signature ของเขาอยู่แล้วใช่ไหมก็คือแบบว่าลูกไม้ที่ตัดกับผ้าเล่น layer หลายๆ layer ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ความสนุกความซุกซนของเขาตรงนี้ก็ชัดเจน แล้วก็เป็น unique ของเขาอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
พอพอพอพี่แอนทำออกมาแล้วถูกใจไหม
ถูกใจมากคือจริงๆอ่ะพี่แอนอ่ะเป็นผู้หญิงที่เก่ง professional แล้วก็จริงๆทำงานพี่แอนอ่ะแล้วสนุกมากนะนะชอบมากเลย แล้วก็ตัวตนเขาอะค่ะอย่างที่นัทบอกไปคือค่อนข้างเข้ากับแบรนด์แล้วนัทก็รู้สึกว่า นัทรู้สึกว่านัทเห็นพี่แอนในเสื้อผ้านั้นแล้วสวยอะแล้วรู้สึกว่าเราสามารถจะเอาพี่แอนคือปกติอ่ะเขาจะเป็นคนดูที่เป็นคนที่แบบดูเหมือนกับแบบ smart cool เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นัทเห็นเขาอีกมุมนึงที่มีความยังได้ฟันได้มากขึ้นค่ะ
ก็มาจูนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นบทบาทใหม่ของพี่แอนนะคะที่เราได้มาลองฟัง
ใช่ค่ะเหมือนแบบเราเราเป็นนักแสดงเราเป็นผู้จัดเราอาจจะไม่ไม่เคยเห็นโลกตรงนี้เลย พอน้องมาชวนเราก็รู้สึกเฮ้ยเราอยากเปิดโลกเขาทำกันยังไง แล้วเราก็เอาประสบการณ์ของเรามาแชร์กับเขาแล้วก็เหมือนเราแลกเปลี่ยนกันก็สนุกดีค่ะ
อย่างสีแล้วคะพี่แอนเลือกเองเลยไหมว่าจะต้องเป็นโทนสีแบบไหน
ต้องเป็นโทนสีที่แอนรู้สึกแอนเป็นแอนจริง ๆ ที่เราถึงจะพูดได้ว่าเอ็กกับเรา character เรามันต้องออกจริง ๆ เพราะฉะนั้นแนทเขาก็เลย ต้องตามพี่พอสมควรในเรื่องของโทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือพอเห็นแล้วแบบเป็นรู้เลยว่าพี่พี่แอนตะโกนออกมาเลย
ใช่ค่ะ คือถ้าอย่างบางสีที่แอนแบบเอ้ย อันนี้ไม่ไหว อันนี้พี่ไม่ชอบ อันนี้พี่ไม่มั่นใจ อันนี้พี่ว่าพี่พูดต่อไม่ได้ว่ามันยังไง พี่ก็จะดีดออก ซึ่งเขาก็ฟังเรานะคะ หรือบางอันที่เขารู้สึกว่าอันนี้เชื่อเถอะว่าออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างที่บอกเป็นกล้ามเนื้อใหม่ๆของพี่แอนที่พี่แอนอาจจะไม่เคยเห็นตัวเองในมุมนี้ เราก็เปิดใจแล้วก็ลองเออใช่มันก็ได้จริงๆ
แต่จริงๆก่อนที่เราจะออกแบบด้วยกันนะคะเรามีการคุยกันก่อนอยู่แล้วเอาสีมาพี่แอนดูพี่แอนทางแบรนด์เราอะ แบบเป็นโทนแบบฟ้านะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอาพี่แอนเข้าไปอะจะให้เข้มขึ้นหน่อยให้มีความเท่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับกันตั้งแต่แรกว่าพี่แอนชอบอะไร แล้วก็เราก็พยายามจะทำให้เป็นพี่แอนที่สุด แล้วก็เอา inspire พี่แอนทั้งหมดมา มาให้มากที่สุด ให้พี่แอน
กี่แบบคะพี่แอนที่ออกแบบไป
อะไรนะคะ
กี่แบบ
คอลเลกชันนี้มีทั้งหมด สิบ ชุดค่ะ แต่มันก็มี item อื่นๆด้วยเนาะ เช่นหมวกอะไรเงี้ย
ใช่
ก็บอกเขาว่าเราชอบใส่หมวก เขาก็จะถามเราเขาบอกอุ้ยนั่นขอผลิตหมวกด้วยได้ไหม บอกเอาเลย เราก็เอาแบบหมวกที่เราชอบมาแชร์กับเขา แล้วสีโทนที่เราชอบเอามาใส่กับชุดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีตรงนั้นอีกนิดห กระเป๋าอีกแล้วมีอะไรอีกไหม
ใช่อ๋อเดี๋ยวขอเล่าเรื่องหมวกกับกระเป๋านิดนึง หมวกเนี่ยพี่แอนเขาบอกแล้วเขาชอบหน้ายาวแบบนี้ แล้วเอาความ exactly size แบบที่เขาชอบ แล้วก็ทรงแบบที่เขาชอบมาใช้ ส่วนกระเป๋าเนี่ยเขาก็บอกหนูว่าเขาชอบใบเล็กกับใบใหญ่แบบนี้ เราเอา exactly ที่
ที่เราชอบ
ที่เป็นเขาแล้วมาผสมกับแบรนด์แล้วก็มา match กัน
แต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่แอนคิดมาใช้งานได้จริงกับผู้หญิงเราเพราะแอนเป็นคนทำงานแล้วใช้ชีวิตอย่างโชคโชนแอนเชื่อว่าใครก็ถือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
มันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรง
ใช่คือมันไม่ใช่แค่สวยโชว์คนอื่นอย่างเดียวมันทำหน้าที่อื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ย้อนถามมีแพ้แพ้ตอนที่เขาไปตามเฝ้าไปตามจีบถึงกองละครไหมคะ
ใช่ค่ะก็
เขาไปดิวยังเขาไปดิวยังไงเพราะว่าอนันดาบอกว่าอ้าวนึกว่าไปเฝ้าสามี
อ้อน อ้อน
โอ้นึกว่าสามีเปล่า
เปล่า
เปล่าไม่บอกพี่แอน
ไปตามพี่แอน
เขามาพูดก่อนว่าแม่รู้ไหมว่าแม่เป็นคนแรกเลยที่หนูว่าไม่กังวลที่สุด อ่าเราก็บอกทำไมอ่ะพี่ไม่ดูมีเสน่ห์หรือเย้ายวนเลยเหรอเรารู้สึกแย่นะเขาควรจะหึงเราอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยเปล่าๆแล้วเขาเหมือนกับแบบเห็นเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชื่นชมเราคือเขาไม่มีอะไรกังวลเกี่ยวกับเราเลยแล้วบทมันก็ค่อนข้างแบบ เข้าพระเข้านางหรือแบบคนเป็นสามีภรรยาเลยคนเป็นแฟนตัวจริงก็ต้องใจกว้างนิดนึงในการจะเปิดใจดูอะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็เข้าใจเขาแต่ไม่มีอะไรได้แซวเล่นๆเขาก็มาเพื่อเพื่อที่เหมือนแบบมาจำมาดูแลสามีเขาอยู่แล้วเราเจอกันในกองก็จะแซวว่ามาคุมเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยชวนมาทำงานด้วย
ชวนมาเลยมาทำ
คือรู้จักกันก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ
คือ คือปกติถ้าเกิดอยู่ถ่ายที่กรุงเทพอะนะจะไม่ได้ไป แต่เวลาบางทีไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนก็จะแวะไปเที่ยวแล้วก็ตามไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ไปเจอแม่แหละ ก็ไปนั่งเมาส์กับแม่ แล้วก็แล้วก็คุยไปคุยมาก็บอกว่าจริง ๆ จริง ๆ ก่อนหน้านั้นน่ะนั้นไม่เคยคุยพี่แอนก่อนแล้ว ก่อนที่พี่แอนจะถ่ายกับนานาบอกว่าพี่แอนเดี๋ยวไว้วันหนึ่งเรามาทำงานกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็นึกว่าพูดเล่นเพราะเขาเป็นคนพูดเก่งไงนึกว่าชวนไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไร
เพราะว่า พูดกันจริง
คนใดเข้ากับคนใด
ๆแล้วก็แล้วก็พอแล้วพอเจอกันบ่อยขึ้นก็แบบพี่แอนพูดจริง
เออพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ย
เออ
ทำงานกันจริงๆ อยากทำจริงๆพี่แอนบอกอ่าๆงั้นมาคุยกันจริง ๆ ก็เลยเกิดขึ้นมา
นานไหมคะกว่าจะได้ออกมาเป็นวันนี้
จากวันแรกที่คุยกันเล่นๆที่แอนคิดอะสามปี
โอ
ตั้งแต่เปิดแบรนด์แบบ
้
ตั้งแต่เปิดแบรนด์ไม่กี่เดือนอะเคยพูดกับเขาเล่นว่าพี่แอนวันหนึ่งเดี๋ยวถ้าแบรนด์ดีขึ้นเดี๋ยวเรามาทำกันนะเดี๋ยวแบรนด์โตขึ้นก่อน
เขาชอบเจียมตัวว่าตัวเองยังเล็กน้อยยังแบบยังไม่โตไม่ใคร
ขอบิวก่อน
ทั้งที่ความจริงคือ
อะไร คือเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้วเอาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ใช่ว่าเรามาอวยกันเองนะคะคือคนเป็นศิลปินมันก็จะมีมีศิลปะของตัวเองเอาจริงๆเราก็เชื่อว่าเขามีเพียงแต่เรามาก็แค่มาแก้เลี่ยนในคอลเลกชันนี้หมายความว่าทำอะไรสนุกสนุกด้วยกันสัก สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกคึกสนุกขึ้นแล้วเราก็เป็นคนที่เขาเลือกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติ
เรียกว่าบอกกับ summer นี้ด้วยเลย
ใช่ค่ะแต่
ต้อนรับ summer เลย
ตอนรับ summer คือแบบอย่างที่บอกแอนใส่ใส่กับยีนใส่กับกระโปรงใส่อะไรเดินห้างเดินอะไรได้ปกติค่ะไม่ต้องไปคิดว่าอยู่แต่ใน beach แล้วก็แบบใช้แต่ในโอกาสนั้นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ฝากไว้แล้วกันค่ะ
คอลเลคชันนี้ค่ะ
ฝากค่ะคุณคุณนี่ครูคุณขายของเก่ง
แม่ก่อนเลยค่ะ แม่เลยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรนะคะแอนไม่ใช่มืออาชีพในการดีไซน์เสื้อผ้านะคะแอนมาแค่ใจกับความรู้สึกในฐานะคนใส่แล้วก็ คนที่สนุกกับการแต่งตัวในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้เป็นอะไรที่เชื่อว่าเหมาะกับผู้หญิงทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่สามารถใส่ได้แล้วก็ทำให้คุณ young ขึ้นด้วยค่ะ
สั่งได้ทางไหนคะ
ก็สั่งได้ทางตอนนี้เราก็มีเราก็มี shop นะคะ อยู่ที่คอมมาแอนค่ะ แล้วก็สั่งได้ในออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ทั้ง Line Shop Lazada Shopee แล้วก็ส่วนส่วนอันเนี้ยค่ะ เราช้อปปิ้งกันได้ถึงสี่ทุ่มก็ ขอฝากอะไรนิดนึง ขอขอบคุณคุณแม่ค่ะที่ให้เกียรติ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มาอยากอยากบอกแม่ว่าขอบคุณจริงๆที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับกับแนทค่ะ
เขาขอบคุณหลายรอบแล้วค่ะก็
ใช่อยากขอบคุณอีกรอบหนึ่ง
เราก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่เขาให้เกียรติเราแล้วก็จะบอกว่าอันนี้เราไม่ได้อะไรนะคือขายดีมากอยากให้รีบมากดอยากให้รีบมาซื้ออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็มีจำกัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ หลายตัวก็
ไปแล้ว
หลายแบบเริ่มหมดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตคู่กันนิดนึง
ค่ะ